วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมลีกของสวีเดนออสเวนคานนะครับลงแข่งขันเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีนะครับเป็นการพบกันระหว่างเยอร์การ์เด้นนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอฟบอกนะครับ เรามาดูผลงานตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านนะครับเยอร์การ์เด้นนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้วสิบเก้าเกมนะครับชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้สามยิงได้สี่สิบประตูนะครับเสียสิบห้ามีสามสิบแปดแต้มอยู่อันดับที่สามของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้วสิบเก้าเกมเช่นกันนะครับชนะห้าเสมอเก้าแพ้ห้า ยิงได้สามสิบสามนะครับเสียยี่สิบหก มียี่สิบสี่แต้มอยู่อันดับที่สิบของตารางนะครับสถิตินะครับสิบครั้งหลังสุดของทั้งคู่พบกันก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะสี่เสมอสี่แพ้สองการันตีการมีสองประตูไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ให้เจ้าบ้าน จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันราคาแฮนดิแคปก็ยังคงให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับหรือว่าครึ่งควบลูก นั่นเองนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ให้ฝั่งสูงนะครับจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ให้ฝั่งต่ำปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังคงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับหรือว่าสองลูกครึ่งควบสาม เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับพูเสมอเต็มเวลาจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ พูทีมเยือนชนะจ่าย สี่จุดสองศูนย์ นะครับปัจจุบันราคาพูได้มีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดสาม พูเสมอเต็มเวลายังจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับพูทีมเยือนชนะก็ยังจ่าย สี่จุดสองศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ ก็จากเรทราคานี้นะครับผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดสาม ของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกนะครับก็ยังไม่ได้การันตีว่าหน้าบอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าพูเสมอเต็มเวลาจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็คู่นี้เจ้ามือมั่นใจว่าจะไม่จบด้วยการเสมอกันการที่ไม่จบด้วยการเสมอกันนั้นต้องมีประตูนั่นเองนะครับคู่นี้เป็นบอลสามหน้านะครับในราคาครึ่งควบลูกดังนั้นเราไปลุ้นประตูจากทั้งสองทีมกันนะครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกเยอร์การ์เด้นนะครับครึ่งแรกไม่มายังครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเป็นกลุ่มฟรีรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละสิบห้าบาทนะครับท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ดห้าคู่ต่อวันเพียงสิบห้าบาทเท่านั้นท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก วี ไอ พี ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ